กรรมการพร้อมแล้วผู้ผสมพร้อมแล้วดอนแสนพันจุดได้เลยขอให้โชคดี
ดอนแสนพัน
แสนพันหนึ่งแล้วบ้างนี้แสนพันหนึ่งเด้อ เขียนไว้ให้ดีเขียนไว้ให้ดี สูงขึ้นมา ดอนแสนพันหนึ่งหกหนขึ้นบนอากาศอย่างสวยงาม โอ้
อู้ได้กี่เกียร์
สูงแล้วสูงแล้ว
จันครับ
โอ้
ทักของเพิ่นครับเบิ่งองศา
สุดยอดดอนแสนพันหนึ่ง
องศาครับองศาโอ้โห
ขับดินประสิว 44สภาพยังดี
ยังบ่สุดอยู่ เป็นไดล่ะ หาก่อนครับตอนนี้ สักครู่นะครับสักครู่ หาบั้งไฟบ่เห็นเลยตอนนี้ โอ้เจอแล้ว
ดอนแสนพันกำลังทำเวลาอยู่บนอากาศอย่างสวยงาม
ปั่นดีครับ
จะลงได้ดีแท้ ทำเวลาในขณะนี้คือดอนแสนพัน ดอนแสนพันลงได้ดี ว่าไฟว่ายุ่ใส่ ประมาณ35 องศาทิศตะวันออก จับตามองให้ดีประมาณ10
ลงได้ดี
องศาทิศตะวันออก ดอนแสนพันหนึ่ง
นะครับเป็นต้นไม้แล้ว อีด
โอ้
เวลา
147 147 100
147